อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคระมหาราพังปสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา เรนะชัยยะชัยยะ ริจิตนาคราชมหาราพังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ มินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาราพังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ งานรำแก้บนนะครับให้คุณ อีก
ฮัลโหลโลโลโล
รำแก้บนให้คุณสุชาดาจาก เอฟ ซี จากเยอรมันนะครับ
ก็ขอ
ฮัลโหล
มันขาดขาด
ครับ รำชุดนี้ชุดไหว้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะไข่เก้าแผง น้ำปลาหนึ่งขวดน้ำแดงหนึ่งขวด นาง นางรำเก้าคน นะครับก็ขอให้นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับจงช่วยดลบันดาลให้ สุชาดา เอฟ ซี จากเยอรมันนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญ การค้าการขายก็ให้รุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุ
มัดฮอดผมเราไม่ขาดขาด แบตหมดมั้งนี่
แบตแบตไหม
พ่อเป่าแกล้งเจ้าบ่
แบตไม่ได้พอหมดไฟ
แล้ววางยาผม
เจ้าหมดไฟ เจ้าเลยบ่มีไฟ
แม่อยู่หนาเลยบ่
วันแล้วนะอยู่กลางแหละ
อยู่กลาง อยู่หนาโลดว่าติ
ผมอยู่กับย่านี่แหละ
เอาคุณยาย คุณย่ามาอยู่
ผมจะเห็นผมบ่ละกล้อง
ด้านนู้นแม่น่าสีเหลืองลง
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดขากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่ส คนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เดี๋ยวคอยไปสิบอกกับเจ้าเมื่อวานเมื่อวาน เอฟซีมาให้ได้สิว่าให้กันดูเลยเอฟซีมาให้ ว่าให้กันนี่แล้ว เพราะว่าไม่เห็นงานนี่แล้ว
ยายาคัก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 
เออคันเฮ็ดไผสิเว้า เห็นสิเห็นบ่เนี่ยเขาเฮ็ดกันนะเจ้าบ่ได้เฮ็ดน่ะนะ โอ้ยบอกว่าในมือเปื้อนเนี่ย เอาเจ้าไปปูนไม่คู่ข่อยบ่บ่บ่ บ่ เมื่อวานเมื่อวานจะพากันไปไสมาเจ้ากับกิ๊บพากันไปไสมาเมื่อวานนี่เขาเห็นนี่ในเขาเห็นในโพสต์นั่นน่ะ โอ้พากันออกเดทเด้นี่เนาะ เออเขาพากันออกเดทดิเฮ้ยเดี๋ยวนี้
โหล ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอ่ะอันล่ำแล้วๆก็จะลืมเด้อครับผมนะอัน มาม่าคนละถ้วยสองถ้วย <laughs> ตอนนี้ผมมีกระซังออเดอร์ไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง
มีออเดอร์ได้
พี่พี่พี่ออเดอร์ได้เด้อผู้ใดไปนั่งเฝ้าร้านคอยดูดูกับไปคนละถ้วยสองถ้วยเด้อ
เจ้าอ่ะภาพไปเลย เป็นเจ้าเลยเป็นภาพไปเลยก่อน ดูบอก เออ เห็นป่ะ
กระเมนความข้าเจ้าได้ล่ะ
ในแนวเดียว
เลยไม่ได้เห็นคุณย่าลำเลยนะคะ จากคุณย่าลำ
ที่ว่าคอยบ่เฮ็ด คอยก็บ่เฮ็ดอะไรนั่นล่ะ
นี่ลุงกินเป็นแม่กาวยา
แม่เจ้า
คือเรื่องมันสิได้ใส่
อีกตัวใหม่
ป้าดาอีกแล้วข่อยจำได้เลย ป้าดา กระเป๋าทีมอีกแล้ว ข่อยจำได้เลยว่าเป็นกระเป๋าเจ้า
เปลี่ยนแปลงไง เปลี่ยนแปลงการลำผมก็ไปถอดชุดหมดเลย
กระเป๋าเงินล้านได้นี่นะ
ครับเชิญเชิญเชิญบ่าวนุขึ้นเวที ครับบ่าวนุกับพ่อนิ่มนะครับ ครับคู่ต่อไป
อ้าว
บอสกับเจ้าดีกว่าข่อยว่า
ฮะ
เจ้าดีกว่า
โอ้ยต้องผ่านคนนี้ไปก่อนจะมาหาเฮา
เอากับเจ้าโดยตรง
เออเอาคนนี้ลงให้ได้ก่อน
เบิ่งเด็กหน่อยบ่เบิ่งเด็กหน่อยซุปตีเถียงกันอีกแล้วนะครับ
กล้องผู้ใดลืมกล้องบ่นี่ อืม บ่ได้ปิดซ้ำ
จนสั้นน่ะ เอาเฮาลงได้จนสั้นน่ะ
บางคนมาด้วยกันกับเจ้าก่อน
เฮานี่
ขอบคุณหลายๆกำลังยาแนวได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับโอ้นี่กำลังยาแนว
อ่า